สวัสดีค่ะ ครูเมย์จาก Kru Mei English นะคะ วันนี้นะคะครูเมย์จะมาสอนแต่งประโยคนะคะ ฝึกแต่งประโยคสั้นๆกันนะคะอ่าวันนี้นะคะสำหรับประโยคก็คือเด็กผู้ชายคนนั้นสูงนะคะ มาดูกันเนาะเด็กผู้ชายก็คือคำหนึ่งนะคะคำนามอ่าเป็นคำนามนะคะคำว่าคนนั้นอ่าจะเป็นอีกหนึ่งคำแล้วก็มีคำว่าสูงนะคะ การแต่งประโยคเนี่ยต้องเข้าใจนิดนึงนะว่าถ้าเกิดเรามีคำนามนะคะ อย่างเช่น เด็กผู้ชายเป็นคำนาม เราจะต้องมี article นำหน้านะคะ article คืออะไรก็คือ a an the หรือการแสดงความเป็นเจ้าของ อย่างในประโยคนี้คือคำว่าคนนั้นนะคะ เป็นการใช้ article นำหน้าได้นะคะ โดยจะใช้ สอง แบบก็คือคำแรกอาจจะใช้คำว่า that เด็กผู้ชายก็คือ boy อ่าแบบนี้ หรืออีกคำหนึ่งก็คือคำว่า the นะคะ ซึ่งเป็นการชี้เฉพาะลงไปนะคะว่าเป็นเด็กผู้ชายคนนี้แหละ หรือคนไหนคนนั้นแหละที่เรากำลังพูดถึงนะคะ ก็จะเป็น that boy คำต่อไปคือคำว่าสูงถูกไหมคะ สูงก็คือคำว่า tall อ่า tall แต่ในกรณีนี้ tall เนี่ยเป็น adjective นะ เป็นคำ adjective คือคำคุณศัพท์ เพราะฉะนั้นคุณศัพท์ต้องคู่กับ verb to be เราต้องใส่ verb to be ข้างหน้า the boy มาคนเดียวค่ะ ใช้ is ข้างหน้าค่ะ ก็จะเป็น that boy is tall หรือ the boy is tall ชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดแชร์ด้วยนะคะ เรามาเจอกันประโยคต่อไปค่ะ